สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แอฟทักษอร พักสุขเจริญ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ อัปเดตสภาพจิตใจ หลังสูญเสียคุณพ่อ พร้อมทั้งขอบคุณแขกผู้ใหญ่ และทุกๆคนที่มาให้กำลังใจอย่างมากมาย รวมถึงพูดถึงนนกุลที่เททริปครอบครัวมาอยู่เคียงข้าง แต่งานนี้ไม่วายเจอคอมเมนต์ถล่ม หลังหลายคนจับตาคำตอบถึงสถานะกับหนุ่มนนกุล จนมีกระแสดราม่าตามมา แอฟชี้แจงหลังถูกคาดหวังตอบสถานะนนกุล ล่าสุดแอฟทักษอรได้ออกมาเปิดใจชี้แจงอีกครั้ง ผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง หลังจากที่ถูกคอมเมนต์สนั่นว่า รู้ว่าทุกคนคาดหวังว่าอยากจะให้พูดอะไรชัดๆ ในส่วนของแอฟ แอฟแค่อยากจะใช้โอกาสตรงนั้น ในการขอบคุณแขกผู้ใหญ่ เพื่อนๆ นักแสดงทุกคนที่ไม่คิดว่าจะมา แต่ก็มาเพื่อมาให้กำลังใจแอฟและครอบครัว รู้สึกซาบซึ้งใจมากๆ แต่มีประเด็นของนนท์ที่ถามและอยากจะให้แอฟเคาะว่าเป็นอะไรยังไง แอฟก็จะใช้โอกาสนี้ขอบคุณ เช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่นนท์แต่ทั้งครอบครัวเลยที่น่ารักมากๆ มาช่วยงานแอฟ หลายๆวันที่เขามาทั้งครอบครัว ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว และน้องสาวด้วย แอฟก็อยากจะขอบคุณ แต่ถ้าจะให้แอฟพูดอะไรด้านอื่น เมื่อคืนแอฟขอโทษจริงๆ แอฟใช้คำพูดผิด แปลว่าแอฟไม่มีเวลาที่จะมาสรุปสถานะอะไรตอนนี้ จริงๆ มันไม่ใช่คำว่าไม่มีเวลา มันไม่มีกระจิตกระใจ และก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลานี้ ช่วงเวลานี้ จังหวะนี้ ในการที่จะมาสรุป แต่ถามว่ารู้ไหม รู้ และซาบซึ้งใจ และ appreciate ทุกๆอย่างที่นนท์และครอบครัวทำให้ค่ะ ในคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่เลยหรอ ไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรให้จริงๆ แอฟไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แต่แอฟหมายถึงว่า ณ ตอนนั้นแอฟก็รู้แหละว่าหันไปก็เจอเขา แต่แอฟไม่ได้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าคนนี้อยู่ตรงนั้น หรือคนนั้นอยู่ตรงนี้ กล้องถ่ายอยู่อย่างนั้น อย่างนี้ การที่เราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกวันและตลอดเวลา มันไม่ได้รู้สึกแล้วว่าใครถ่าย และไม่รู้จริงๆ เพราะทุกคนมีกล้องหมด เราไม่รู้หรอกว่าอันไหนช็อตไหน อยู่ในสายตาใครบ้าง ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของทุกคน บางทียังรู้สึกเกรงใจแขกมากกว่าเลย ส่วนเรื่องกระแสก็พยายามเข้าใจในทุกๆคอมเมนต์ทุกฝ่าย แต่ก็อยากจะบอกแค่ว่าที่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้น เพราะว่าเขาเป็นห่วงแอฟ อันนี้พูดได้ชัดเจนในเรื่องของความเป็นห่วง เพราะวันนั้นคือแอฟเครียดลงกระเพาะ แอฟก็กระอักกระอ่วนจะอาเจียน แล้ววันนั้นแอฟท้องเสียก่อนพิธี คือเขากลัวแอฟไม่ไหว กลัวเป็นลมก่อน เราเพิ่งท้องเสียมา แล้วต้องมาอ่านคำอาลัย ประวัติคุณพ่อ มันก็เลยเป็นเรื่องของจิตใจ